สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้าคือคนไทยค่ะและสำหรับวันนี้รายการข้าคือคนไทยของเรานะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้สมบัติทั้งนั้นเลยนะคะสถานที่แห่งนี้คือสมาคมรีไซเคิลขยะและรับซื้อของเก่านั่นเองนะคะเอาเป็นว่าสมาคมแห่งนี้นะคะเกี่ยวพันอะไรกับขยะนับมากมายก่ายกองขนาดนี้เราจะไปชมที่มาที่ไปความเป็นมากันช่วงหน้ากับรายการข้าคือคนไทยค่ะ